สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผมช่องชิตพระเครื่องนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 122 นะครับผม EP ที่ 122 นะ องค์ละ 200 บาทกับ 300 บาทนะครับผมค่าจัดส่ง 50 นะพี่นะ องค์ละ 200 บาทกับ 300 บาทนะครับค่าจัดส่ง 50 นะครับผมเดี๋ยวโปรโมชั่นการจัดส่งฟรีเดี๋ยวฟังต่อในคลิปนะพี่นะ พี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับ 0962076118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยครับ 0962076118 นะครับผมเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะครับผมโทรมาไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับเก็บเงินปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะ โปรโมชั่นการจัดส่งฟรีในคลิปนะพี่นะแจ้งไว้แล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมรบกวนพี่ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับมาครับผมวันนี้เหมือนเดิม200 บาทกับ300 บาทนะพี่นะค่าจัดส่ง50นะครับโปรโมชั่นในคลิปนะพี่นะวันนี้นะครับผม จะเริ่มที่200 บาทก่อนนะครับ รายการที่1ถึงรายการที่25นะครับผมจะเป็นรายการละ200นะครับ5องค์ส่งฟรีนะพี่นะ1 2 3 4บวก50 บาทนะครับ แล้วก็รายการที่26จนจบคลิปนะครับจะเป็นรายการละ300นะครับผม2องค์500ค่าจัดส่ง ฟรีนะครับผม1องค์บวก50นะครับเข้าใจตรงกันนะพี่นะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเชิญรับชมรายการที่1ได้เลยครับรายการที่1ครับผมนี่ครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่ แล้วเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับผมด้านหลังเป็นเจดีย์นะครับ รายการที่1ครับผมองค์นี้200 บาทจัดไปครับผมเริ่มที่200ก่อนนะพี่นะ ต่อไปรายการที่2ครับผมนี่ครับเป็นพระกิ่งครับผม รายการที่2ครับเป็นพระกิ่งนะพี่นะนี่ ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็วันเด็กนะพี่นะ นะครับพาพวก หลานๆไป งานวันเด็กมานะครับผมเพิ่งกลับมานะครับ รายการที่2ครับผมองค์นี้200 บาทครับ ต่อไปรายการที่3ครับ รายการที่3ครับอันนี้เป็น พระ ปางซ่อนหานะครับผมนี่หลวงพ่อทับนะครับผม รายการที่3ครับองค์นี้200 บาทครับ ต่อไปรายการที่4ครับรายการที่4เป็นเหรียญ หลวงพ่อกันนะครับผม2469ครับเนื้ออาปาก้านะพี่นะ นี่รายการที่4นะครับผมองค์นี้200 บาทจัดไปครับผม ต่อไปรายการที่5ครับผม รายการที่5ครับองค์นี้เป็นพระ ชัยวัดนะครับผมเป็นพระชัยวัดวัดหนังนะครับผมนี่ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่พระชัยวัดวัดหนังนะครับรายการที่5นะพี่นะ ต่อไปรายการที่6ครับรายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อผางครับปี12นะครับผมรายการที่6นะครับผมองค์นี้200 บาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ครับ ต่อไปรายการที่7ครับผมรายการที่7ครับองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะพี่นะนี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงครับงานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปครับ2440นี่ครับรายการที่7ครับองค์นี้200 บาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการที่8ครับผมนี่รายการที่8นะครับเป็นพระ หลวงพ่อลีนะครับผมนี่ครับ นี่รายการที่8นะพี่นะองค์นี้200นะครับผม ด้านหลังครับ ต่อไปรายการที่9ครับ อุ้ยขออภัยครับต่อไปรายการที่9นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับปี2466นี่ครับ รายการที่9นะครับผมองค์นี้200 บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่10นะพี่นะรายการที่10นะครับผมจะเป็นเหรียญ เจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับผมนี่ รายการที่10นะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่นะองค์นี้200 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่11ครับผม รายการ11ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดนะครับผมนี่ครับงานแสยิตนะพี่นะ รายการที่11ครับผมองค์นี้200 บาทจัดไปครับผมนี่ ต่อไปรายการที่12ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนี่ครับ รายการที่12นะพี่นะ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ ต่อไปรายการ13ครับรายการ13เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะพี่นะรายการที่13ครับผมนี่ วัดช้างให้นะพี่นะ นี่ ชัดๆเลยนะครับผมรายการ13ครับองค์นี้200 บาทครับ ต่อไปรายการที่14ครับรายการ14เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับผมปี18นะพี่นะ นครปฐมนะครับผม รายการที่14นะครับผมองค์นี้200 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการ15ครับรายการ15เป็น รูปหล่อเตารีดนะครับผมหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่ครับ วัดโบสถ์ตำบลโก่งธนูจังหวัดลพบุรีนะครับปี05ครับ รายการที่15ครับผมองค์นี้200 บาทครับ ต่อไปรายการที่16ครับรายการ16เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันครับ เนื้ออัปปาก้านะพี่นะด้านหลังเกาะพะงันครับผมนี่ รายการที่16นะครับผม ต่อไปรายการ17ครับรายการที่17นะครับผมเป็นพระกิ่งครับผมนี่ครับ เป็นพระกิ่งนะครับผมรายการที่ 17 นะครับผมองค์นี้ 200 บาทจัดไปครับผมนี่ครับ ต่อไปรายการที่ 18 นะครับผมนี่ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ เนื้อทองแดงนะพี่นะปี 07 ครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ ต่อไปรายการที่ 19 ครับ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมนี่ หลวงพ่อฉุยนะครับรายการ 19 ครับผม นี่ครับ องค์นี้ 200 บาทจัดไปนะครับผม ต่อไปรายการที่20นะครับผมรายการที่ 20 ครับ เหรียญหลวงพ่อม่วงนะครับผมนี่ครับเนื้อทองแดงนะครับ ที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะครับผมรายการที่ 20 นะพี่นะ องค์นี้ 200 บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 21 ครับรายการ 21 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหนุมานปี 21 นะครับผม นี่ รายการ 21 ครับองค์นี้ 200 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 22 ครับผมรายการที่ 22 ครับเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชครับนี่ครับ ด้านหลังปราบห่อนะพี่นะ นี่ เหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับผมรายการที่ 22 ครับ ต่อไปรายการที่ 23 ครับ รายการ 23 ครับนี่ครับเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตครับ นี่ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ครับ รายการนี้ 200 บาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ครับ ต่อไปรายการที่ 24 ครับผมรายการที่ 24 ครับนี่ครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนี่หลังอกเรานะครับ นี่ รายการ 24 ครับองค์นี้ 200 บาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่ 25 ครับรายการ 25 เป็นหลวงปู่ทวดเบตงครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะพี่นะรายการที่ 25 ครับ เลข number 838 นะพี่นะงวดนี้เลยนะพี่นะ838 งวดนี้เลยนะพี่นะ ขอให้โชคดีนะครับรายการที่ 25 ครับองค์นี้ 200 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการ 26 นะครับผมจะเป็นรายการละ 300 นะครับผมจนจบคลิปเลยนะพี่นะจะเป็นรายการละ 300 นะครับโปรโมชั่น 2 องค์ 500 จัดส่งฟรีนะพี่นะถ้าองค์เดียวขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50เข้าใจตรงกันนะครับ รายการ 26 ครับนี่ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับผมปี 03 ครับเป็นหน้ากากทองนะครับองค์นี้ สวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่ 26 ครับองค์นี้ 300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 27 ครับ รายการ 27 ครับ เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับผม นี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ กะลาแกะราหูอมจันทร์ครับผมองค์นี้ 300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 28 ครับ นี่ครับเหรียญพระพุทธชินสีนะครับผมองค์นี้หน้ากากทองนะพี่นะ นี่ 2440 ครับ รายการที่ 28 ครับผมองค์นี้ 300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการ 29 ครับ รายการ 29 ครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทราครับลงยาสีเขียวนะพี่นะสีเขียวนะครับเหนียวซับนะพี่นะองค์นี้ รายการที่ 29 ครับองค์นี้ 300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 30 ครับ รายการ 30 เป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์หลังแบบนะพี่นะนี่รายการที่ 30 ครับ พระปิดตาพิมพ์หลังแบบครับ องค์นี้ 300 บาทจัดไปนะครับผมนี่ต่อไปรายการ 31 ครับ เหรียญหลวงพ่ออีครับผมนี่ลงยาสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับผม 2473 ครับ หลวงพ่ออีครับผมรายการที่31 ครับ องค์นี้ 300 นะพี่นะต่อไปรายการ 32 ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมหน้ากากทองนะครับ หลังวงเดือนด้วยนะพี่นะนี่รายการ 32 ครับผม ต่อไปรายการ 33 ครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับผมนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะนี่รายการ 33 ครับ องค์นี้ 300 บาทนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปรายการ 34 ครับนี่รายการที่ 34 ครับเหรียญขออภัยครับ เป็นพระปากน้ำนะครับผมนี่พระปากน้ำนะครับ รายการ 34 ครับผมนี่ต่อไปรายการ 35 ครับ รายการ 35 เหรียญหลวงพ่อฉุยลงยาครับ นี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ครับหลวงพ่อฉุยลงยาครับ รายการที่ 35 ครับ องค์นี้ 300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ 36 ครับ รายการที่ 36 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่ปิดท้ายด้วยองค์นี้แล้วนะพี่นะเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรครับหน้ากากทองนะครับผมรายการที่ 36 ครับ องค์นี้ 300 บาทจัดไปครับผมพระก็หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับพระก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้ 36 รายการนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับ 096 207 6118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 096 207 6118 นะครับผมเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ หรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวก50 บาทนะครับโปรโมชั่นการจัดส่งฟรีอยู่ในคลิปนะพี่นะ วันนี้ก็มีหลากหลายราคาเหมือนเดิมนะพี่นะ200กับ300นะครับนี่ ท่านใดที่รับชมจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณนะครับรบกวนพี่ๆครั้งท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดให้ผมคนละ1ไลค์นะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะพี่นะ วันนี้ก็นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ